เราเอก
เอา อบรมควันคุณ
วันนี้มาด้วยกันทั้งหมด 4 คันครับ วันนี้บรรยากาศเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆณ หาดหวายแฉก เป็นไหนย่างวันนี้ย่าง
อันนี้มีหมูย่างนะครับ
จะได้
กับกุ้งย่าง แล้วก็อุ้ย <laughs> กระเด็นครับ ตกใจนิดหน่อย
นั่น โอ้ทำไมควันขโมงงั้นนะพี่เอก
เอา หมูอบลมควันคุณไม่เคยกินไง
อันนี้แม่ครัวตำส้มตำเนี่ยได้กินว่าแม่ครัวกระดก เบียร์แล้ว
มันต้องหล่อลื่นก่อน
โอ้ อันนี้บรรยากาศริมหาด ไปเดินไป
พร้อม
แผนกแสงสว่างครับแผนกแสงสว่างครับ อันนี้กำลังกินมาบะหมี่กันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รีวิวบะหมี่หน่อย
อร่อยไหมบะหมี่
อร่อยไหมคะ
โอเค
รีวิวสิบะหมี่รสชาติเป็นไงคะ
บะหมี่รสชาติก็อร่อยดี
เหรอมากินที่ไหนกัน
กินที่กางเต็นท์ริมทะเล
เหรออ๋อ
อืมชอบไหมคะ
โอ้โห
อือหือแล้วหนูไปทำอะไรมาเมื่อกี้
ไปว่ายน้ำมาค่ะ
เล่นน้ำ
เหรออ๋อ
น้ำเค็มมากไหมที่นี่